สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็มาให้ดาวโจนส์นะคะ รวมค่ะ ดาวโจนส์รวมคืนนี้นะคะ คืนนี้ก็คืนที่ 12 นะคะ 10 บนก็ตามนี้เลยนะคะ 86520 ค่ะ เจาะให้ 8 ชุดนะคะ เด่นๆ กันเบิ้ลนะคะ วันนี้กันเบิ้ล 3 ตัวให้ 3 ชุดนะคะ เด่นมากมายก็เลย 8685 นะคะ ฟัน 8 นะคะ รอง 6 ค่ะ นะ ฟัน 8 รอง 6 นะคะ วันนี้นะคะ ฟัน 8 รอง 6 นะคะ ดาวโจนส์สายลากนะคะ ลากไปที่ 6080 นะคะ ลากที่ 8060 ค่ะวันนี้ เด่นๆ 8 ชุดก็ตามนี้นะคะ นะ ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ช่วงนี้ ที่ตั้งหักนะคะ ตั้งไม่ได้ก็จะใช้ handmade เอานะคะ ชัดอยู่นะคะเนี่ย ชัดไหมคะ ชัดอยู่นะคะก็พอได้อยู่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านค่ะ ถ้าว่างก็จะมาลงให้นะคะ ช่วงนี้ก็ยังนะคะ ยุ่งๆอยู่กับน้องแมวของเรานะคะ โดน หมากัดนะคะ ไป ส่งที่นู่นเลยไกลเลย101นะคะ นะอยู่สักประมาณ 3 อาทิตย์มั้งเห็นบอก นะพุนไปหมดเลยนะคะ พุนไปหมดเลย น่าสงสารมากเลย ถ่ายรูปไว้ไม่กล้าลงนะคะ นะสงสาร ไม่กล้าลงแม้กระทั่งรูปเลยนะคะ นะไม่ค่อยลงนะคะรูปที่ ทำร้ายจิตใจไม่ค่อยลงหรอกเรา ลงแล้วมาดูทีหลังแล้วมันเจ็บนะคะ ไม่ได้อยากลงนะลงแบบสนุกสนานดีกว่านะคะ นะ ลงตัวเลขดีกว่าเนาะ นะเอาแบบมีเวลาก็จะมาลงให้นะคะแต่ก็มีแหละแต่ว่าไม่มีอารมณ์ลงนะคะก็เลยไม่ได้ลงนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆเต็มๆนะลูกนะ แตกนะลูกนะนะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะบ๊ายบาย ว่าไงลูกทิก้ามาละ ทิก้า มาลูกมา